ซึ่งเรื่องนี้นะครับอดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ก็ออกมาวิเคราะห์นะครับว่ามีหลายเหตุผลที่อาจจะทำให้สมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์เจ้าอาวาสวัดปากน้ำได้รับผลกระทบแล้วก็ส่งผลต่อโอกาสได้รับการแต่งตั้งเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 20 ของสยามประเทศติดตามเรื่องนี้จากรายงานของคุณสิริพรกิจประกอบครับ
ระหว่างที่ DSI กำลังตรวจสอบคดีรถเบนซ์จดประกอบเลี่ยงภาษีที่นำเข้าผิดกฎหมายทุกขั้นตอนของสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์เจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญผู้ปฏิบัติหน้าที่แทนสมเด็จพระสังฆราช อดีตคณบดีคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์มีข้อสังเกตว่ามีประเด็นที่อาจส่งผลกระทบต่อการสถาปนาเป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 20ในหลายประการ
ทั่วไปแล้ว ถ้าศาลไม่ให้ประกันก็ต้องเข้า
นอกจากความไม่เหมาะสมเรื่องการครอบครองรถหรูผิดกฎหมายแล้วยังมีการเลื่อนสมณศักดิ์ให้กับพระธรรมชโยจากพระราชภาวนาวิสุทธิ์เป็นพระเทพยานมหามุนีในปี 54 และมีกรณีเอื้อประโยชน์กับเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายและไม่ปฏิบัติตามพระลิขิตของสมเด็จพระสังฆราช
สมเด็จพระสังฆราชนะ ท่านไม่ได้สั่งให้ปาราชิกนะต้องเข้าใจ ท่านยืนยันว่านะเมื่อธรรมชโยเนี่ยนะมีพฤติกรรมมีเจตนาทุจริตเถยะเป็นโจรยักยอกทรัพย์เนี่ยทำให้ความเป็นภิกษุเนี่ยขาดโดยเหตุปาราชิกท่านยืนยันตามพระธรรมวินัยมลทินก็ยังตามมานะหลังจากปาราชิกไปแล้วเนี่ยนะครับในตอนนี้อาจารย์จำพศไม่ได้ก็มีการแต่งตั้งเลื่อนสมณศักดิ์ให้กับธรรมชโยที่ปาราชิกมาแล้วก็เท่ากับเป็นการถวายสมณศักดิ์เนี่ยให้กับบุคคลธรรมดาที่เป็นบุคคลธรรมดาแล้วที่ปาราชิกมาแล้วนะไม่มีสิทธิ์จะได้รับเลยการกระทำอย่างนี้ไม่เหมาะสมอย่างยิ่งเพราะเป็นตำแหน่งที่จะต้องทรงพระนาโปรดเกล้า เนี่ยภาพนี้ ใช่ไหมครับ นี่ก็มีมลทินมัวหมองแล้วเสร็จแล้วก็มาไม่กี่วันนี้ภายในอาทิตย์นี้นะก็ปัญหาที่ DSI ได้บอกว่าไอ้รถเบนซ์เถื่อนเนี่ยนะได้มีการกระทำความผิดเนี่ยผิดทุกขั้นตอนไม่ว่าขั้นตอนอะไรขั้นตอนภาษีสรรพสามิตขั้นตอนภาษีศุลกากรและก็ไปเข้าข่ายความผิดฐานแจ้งความเท็จ ฐานนะทำเอกสารเท็จอันนี้ความผิดอาญาอันนี้นะเป็นอาญาแผ่นดินมีโทษถึงจำคุก
นักวิชาการด้านกฎหมายย้ำอีกว่าหาก DSI ชี้มูลความผิดกรณีรถเบนซ์จดประกอบเลี่ยงภาษีของสมเด็จวัดปากน้ำส่งเรื่องให้อัยการฟ้องศาลคนที่เกี่ยวข้องก็ต้องตกเป็นจำเลยกว่าที่คดีนี้จะสิ้นสุดลงต้องใช้เวลานานเป็นปี ขณะที่ล่าสุดผู้ตรวจการแผ่นดินวินิจฉัยว่ากระบวนการแต่งตั้งสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์เป็นสมเด็จพระสังฆราชองค์ใหม่ของมหาเถรสมาคมเป็นการดำเนินการที่ผิดขั้นตอนตามกฎหมายเพราะไม่ได้เริ่มต้นจากนายกรัฐมนตรีแล้วค่อยส่งเรื่องให้มส.เห็นชอบการแต่งตั้งสมเด็จพระสังฆราชองค์ที่ 20 จึงยังไม่อาจกำหนดเงื่อนไขเวลาที่แน่ชัดได้ สิริพรกิจประกอบสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน